สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้หมอจะมาเล่าถึงเรื่องของเอนไซม์ให้ทุกท่านได้รับฟังกันนะคะว่าเอนไซม์คืออะไร มีคุณสมบัติอย่างไร ให้ประโยชน์อะไรกับร่างกายบ้าง วันนี้เป็นตอนที่1นะคะ
เอนไซม์นั้นคืออะไรนะคะ แล้วก็มีหน้าที่อย่างไรกับร่างกายของเรานะคะ มีหลายๆท่านใช่ไหมคะที่ยังไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนเลยว่าเอนไซม์คืออะไรใช่ไหมคะอย่างดร.เอ็ดเวิร์ด ฮาวเวลล์นะคะนักวิจัยระดับหัวกะทิเลยนะคะเริ่มศึกษาเรื่องเอนไซม์ในอาหารนะคะกับสุขภาพมาตั้งแต่เมื่อปีพ.ศ. 2473 แล้วนะคะได้เขียนหนังสือดีๆนะคะเอาไว้ศึกษาเรื่องของเอนไซม์เซลล์ในร่างกายจำนวนนับล้านล้านเซลล์เลยนะคะทำงานกันตลอดเวลาเพื่อรักษาระดับเอนไซม์ให้สมดุลเพื่อระบบต่างๆของร่างกายจะทำงานได้ดีตามปกตินะคะดังนั้นนะคะเอนไซม์ในอาหารที่เรารับประทานเข้าไปจึงเป็นแหล่งเสริมเพียงแห่งเดียวจากภายนอกนะคะเมื่อร่างกายเผชิญกับการติดเชื้อไวรัสการออกกำลังกายที่หนักแล้วก็หักโหมเกินไปนะคะหรือแม้แต่ความเครียดนะคะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่อากาศไม่บริสุทธิ์นะคะอารมณ์โมโหพวกนี้นะคะการกินอาหารที่มีแต่ไขมันนะคะเหล่านี้ก็จะเป็นภาวะที่สูญเสียเอนไซม์มากๆเลยนะคะระดับการสะสมก็จะลดลงด้วยนะคะร่างกายก็จะเผชิญกับสภาวะล้มละลายวิธีแก้ก็คือหาเอนไซม์ให้ทันท่วงทีนะคะโดยการรับประทานเอนไซม์พืชสดหรือว่าเอนไซม์เสริมสำเร็จรูปนะคะซึ่งจะช่วยตั้งแต่การย่อยอาหารสร้างเสริมเนื้อเยื่อแล้วก็เติมเอนไซม์ที่ระบบเผาผลาญพลังงานโดยตรงเลยนะคะซึ่งก็จะทำให้สดชื่นและก็ปฏิบัติงานต่างๆได้ตามปกตินั่นเองนะคะซึ่งการรับประทานผักและก็ผลไม้สดนั้นก็ มีปริมาณเอนไซม์เพียงพอสำหรับการย่อยของมันเท่านั้นนะคะไม่เพียงพอที่จะไปสะสมไว้ในร่างกายนะคะความมหัศจรรย์ของเอนไซม์นี้นะคะว่ากันไปแล้วนะคะมนุษย์เราเนี่ยจัดเป็นงานสร้างสรรค์ที่มหัศจรรย์มากเลยนะคะแต่ละคนจะมีแบบแผนที่เหมือนกันอย่างหนึ่งซึ่งจะมีผลต่อภาวะสุขภาพนะคะ แบบแผนนี้ก็เป็นผลมาจากศักยภาพของเอนไซม์นั่นเองนะคะซึ่งจะมากน้อยต่างกันไปตามโครงสร้างและก็พันธุกรรมของคนนั้นๆตัวอย่างเช่นนะคะสมาชิกในครอบครัวเดียวกันนะคะแต่มีรูปร่างต่างกันนะคะปัญหาสุขภาพที่ไม่เหมือนกันด้วยนะคะชอบอาหารต่างชนิดกันก็มีเหมือนกันนะคะก็ทั้งนี้ก็เพราะว่าความแตกต่างทางพันธุกรรมนั่นเองนะคะ แล้วเอนไซม์นะคะคืออะไรล่ะนะคะหลายๆท่านก็อยากจะรู้เหมือนกันนะคะ ก็เป็นที่ทราบกันดีแล้วนะคะว่าวิตามินและก็แร่ธาตุเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการมีสุขภาพดีเช่นเดียวกันกับสมุนไพรหรือว่าอาหารเสริมอื่นๆนะคะก็มีความสำคัญและก็เป็นที่รับรู้กันอย่างกว้างขวางนะคะส่วนสำหรับเอนไซม์นั้นนะคะก็ได้มีการศึกษาในแง่ชีวเคมีกันมาช้านานแล้วนะคะแต่ความรู้เกี่ยวกับการใช้เอนไซม์เป็นอาหารเสริมหรือว่าใช้ในการบำบัดโรคนั้นยังไม่แพร่หลายเท่าไหร่นะคะเอนไซม์เป็นสารกลุ่มโปรตีนที่ร่างกายของเราได้รับจากการรับประทานอาหารแล้วก็สร้างขึ้นเองนะคะ ซึ่งเอนไซม์เหล่านี้นะคะมีอยู่ก่อนที่ร่างกายจะมีปฏิกิริยาเคมีใดๆเกิดขึ้นเลยนะคะแม้กระทั่งวิตามิน แร่ธาตุหรือว่าฮอร์โมนก็ไม่สามารถทำงานได้นะคะถ้าหากร่างกายเราไม่มีเอนไซม์นะคะหรือว่าขาดเอนไซม์นั่นเองนะคะ เอนไซม์มีขนาดเล็กมากเลยนะคะจนไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะแม้แต่ใช้กล้องจุลทรรศน์ที่มีกำลังสูงสุดแล้วก็ตามเอนไซม์เป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะคะซึ่งเป็นพลังงานแห่งการขับเคลื่อนที่ทำให้เราสามารถทำงานต่างๆได้อย่างมีสุขภาพดีนั่นเองนะคะหรือกล่าวได้ว่านะคะเราไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้หากร่างกายเราไม่มีเอนไซม์นะคะแหล่งผลิตเอนไซม์นั้นอยู่ไหนบ้างก็เอนไซม์ที่ใช้ในกระบวนการเผาผลาญพลังงานนั้นนะคะทั้งหมดจะสร้างขึ้นเองในร่างกายนะคะซึ่งมีความสำคัญกับทุกขั้นตอนของการย่อยอาหารถ้าอายุเรามากขึ้นนะคะและก็ความเครียดมีผลให้การสร้างเอนไซม์เหล่านี้ลดลงมากเลยนะคะส่วนเอนไซม์จากอาหารนั้นนะคะอย่างเช่นว่าพืชผักผลไม้แล้วก็จะคงความสามารถในการย่อยอาหารก็ต่อเมื่อยังไม่ผ่านการปรุงสุกนะคะไม่ผ่านการต้มสุกหรือว่าทำให้สุกนั่นเองนะคะแม้แต่เครื่องปั่นผลไม้นะคะก็ทำลายเอนไซม์ไปแล้วนะคะที่มาอันมหัศจรรย์อีกแห่งหนึ่งของเอนไซม์นั่นก็คือเอนไซม์เสริมเพื่อช่วยย่อยอาหารเอนไซม์เหล่านี้นะคะก็จะกัดจากเอนไซม์ในพืชนะคะเนื่องจากการผลิตเอนไซม์ไม่สามารถทำให้ ได้เหมือนกับการสังเคราะห์วิตามินและก็แร่ธาตุนะคะเอนไซม์เสริมเพื่อช่วยย่อยอาหารนะคะแล้วก็รับประทานพร้อมกับอาหารหรือว่าช่วยย่อยโดยเฉพาะในมื้ออาหารนั้นๆนะคะซึ่งจะเป็นการช่วยย่อยทั้งระบบนะคะตั้งแต่หลอดอาหารถึงลำไส้ส่วนปลายเลยนะคะเอนไซม์อื่นๆที่บริโภคได้ก็เป็นพวกเอนไซม์จากสัตว์นะคะแล้วก็เอนไซม์แพนครีอะตินอย่างนี้นะคะก็จะได้จากตับอ่อนของหมูหรือว่าของวัวนะคะที่ถูกฆ่าแล้วนะคะเอนไซม์แพนครีอะตินนี้จะทำงานได้ในภาวะที่เป็นด่างเท่านั้นนะคะดังนั้นมันจะเริ่มทำงานในส่วนของลำไส้เล็กซึ่งมีภาวะเหมาะสมกับการย่อยสลายไขมันนะคะนอกจากนี้นะคะยังมีเอนไซม์เฉพาะอีก3ชนิดนะคะก็จะได้แก่พวกเอนไซม์โบรมิเลนนะคะสกัดจากสับปะรดนะคะเอนไซม์ปาเปนนี้ก็สกัดจากมะละกอนะคะซึ่งใช้ทำให้เนื้อนุ่มเอนไซม์เปปซินนี้นะคะซึ่งย่อยโปรตีนในกระเพาะอาหารก็สามารถพบได้จากกระเพาะของหมูและก็ทำงานในสภาวะที่เป็นกรดเท่านั้นนะคะพูดถึงเอนไซม์นี้มีแต่ต้องเป็นของสดเท่านั้นนะคะทีนี้ถามว่านะคะทำไมเราจึงต้องการเอนไซม์นะคะก็ต้องตอบอย่างนี้เลยนะคะร่างกายจำเป็นต้องใช้เอนไซม์เมื่อเราทานอาหารที่ผ่านการใช้ความร้อนนะคะในปัจจุบันนี้การปรุงอาหารผ่านการแปรรูปต่างๆนะคะเนื่องจากว่าเอนไซม์ก็จะถูกทำลายไปด้วยความร้อนนะคะอย่างเช่นการต้มไมโครเวฟการหุงต้มแบบใช้แรงดันนะคะแม้กระทั่งการนึ่งที่อุณหภูมิสูงถึงแค่ 48 องศาเซนติเกรดนะคะก็ทำให้เอนไซม์สูญเสียคุณสมบัติไปแล้วนะคะหรือแม้กระทั่งการคั้นน้ำผลไม้ด้วยเครื่องนะคะความร้อนที่เกิดขึ้นก็ยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ไปแล้วนะคะ